สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster มาแคสเกม Roblox My Restaurant อีกเช่นเคยผมนะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตผมนะว่าภัตตาคารผมไปถึงไหนแล้วผมนะห่างหายไปไม่กี่วันครับผมนะ ตอนนี้เราก็มีการปรับใหม่อีกครั้งครับผมนะไอ้เคาน์เตอร์ตัวนี้หายไปใช่ไหมผมอยากจะเพิ่มประสิทธิภาพการได้รายได้สูงสุดครับผมนะ เก้าอี้จะปรับเป็นแบบว่าโต๊ะหนึ่งต้องมี 4 เก้าอี้แล้วทั้งหมดครับผมนะ เพื่อการรับลูกค้าทีละ4ทีละ4ผมนะทิกิ ตัวที่เป็น 2 โต๊ะต่อกันแบบนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นทิกิโต๊ะครับผมนะ เพื่อการที่ว่ามันจะเข้ามาทีละ4ผมจัดให้ทุกโต๊ะมี 4 เก้าอี้เพื่อลูกค้าเวลาเข้ามามันจะมาทีละ4คน4คน4คนแล้วก็รับทีละ4คนทำให้ได้เงินเร็วขึ้นนะผมนะ แล้วก็มี Gumball อยู่เพียบเลยผมนะ กาชา Gumball นี้มีไว้เพื่ออะไร ก็คือมันจะมีไว้ให้ลูกค้าซื้อตอนลูกค้าจะกลับบ้านครับผมนะ แต่ถามว่าทำไมต้องเยอะขนาดนี้ เพราะเท่าที่ผมไปดูมามันต้องมี 26 เครื่อง ถึงลูกค้าจะซื้อแน่นอน 100% ครับผมนะ ถ้าเกิดท่านซื้อแค่ 1-2 เครื่องลูกค้าบางครั้งจะไม่ซื้อ ดังนั้นทุกชั้นผมก็เลยยัด Gumball ไว้ครับผมนะ และรู้สึกว่าต้องยัดทุกชั้นด้วย ถ้าเกิดชั้นไหนไม่ยัดแล้วก็ถ้าเกิดว่าสมมติว่าลูกค้ามาจากชั้น 2 ถ้าเกิดว่ามันออกไปมันจะไม่ซื้อ Gumball ที่อยู่ชั้น 1ครับผมนะ ดังนั้นท่านต้องทิ้งไว้ทุกชั้นเลยครับผมนะ และนี่คือชั้น 2 แบบใหม่นะ โต๊ะที่เคยเป็นสีขาวผมก็จะเป็นทิกิแล้วเพื่อให้ลูกค้ามาทีสี่คนนะผมนะ แล้วก็ผมทำอีกชั้นหนึ่งเอาไว้ครับผมนะ เป็นชั้นใหม่ให้ท่านชมเหมือนกัน ตอนนี้ผมทำไปถึงชั้น 4 นะ แต่ว่าชั้น 3 นี่ผมทำไว้เป็นห้องเก็บตู้นี้ผมนะ ห้องเก็บตู้เพชรนั่นเอง ในกล่องคอมเมนต์บางคนก็บอกนะบอกพี่มันใช้ไม่ได้มันไม่เกี่ยวไม่ท่าน ผมเจอมาแล้ว เนี่ยผมมีเท่านี้ใช่ไหมผมเจอดาราตอนที่ผมเล่นออฟไลน์นะผมเจอดารามาติดติดกัน 2-3 ครั้งก็ยังมีนะไอ้นี่มันช่วยได้จริง แต่ว่าท่านต้องมีเยอะ คือการมีอันเนี้ยหนึ่งอันมันจะเพิ่มโอกาสที่ดาราจะมาให้มากขึ้น แต่ถ้าเกิดท่านมีน้อยมันก็เหมือนกับไม่มี เพราะว่ามันเพิ่มแค่นิดเดียว ดังนั้นเทคนิคคือท่านต้องซื้อมาให้เยอะๆครับผมนะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าซื้อ 66 อัน ท่านจะมีโอกาส 100% ที่ดาราจะมา แต่มันแพง ดังนั้นผมค่อยๆสะสมไป และผมทิ้งไว้ที่ชั้น 3 ชั้น 3 นี่จะเป็นชั้นที่เอาไว้เก็บพวกนี้เลยผมนะ แล้วก็ชั้น 4 ครับผมนะ นี่คือชั้นใหม่ที่ผมทำครับผมนะ ก็คือนี่ ชั้นอาหารสไตล์ญี่ปุ่นครับผมนะ มีต้นซากุระพื้นเป็นสีชมพูโต๊ะเป็นสีขาวครับผมนะ เป็นชั้นที่หรูขึ้นมาผมนะ จะว่าไปเดี๋ยวผมขอ ยัดต้นซากุระเพิ่มเข้าไปอีก มันโล่งๆ ไม่ได้ไม่ได้ร้านเราต้องตกแต่ง อย่างดี ตรงนี้ด้วยข้างๆเก้าอี้ข้างเก้าอี้ข้างเก้าอี้ข้างเก้าอี้ ดูผมนะ ต้นซากุระอยู่เพียบกับผมนะ เพื่อให้คนที่ขึ้นมากินนี้ได้ดื่มด่ำกับผมนะ โอเคถ้างั้นเราก็มาเริ่มเปิดร้านกันไหมแล้วมาดูว่าจะเป็นประมาณไหนผมนะ เดี๋ยวผมขอไปต้อนรับลูกค้าที่ชั้นล่าง จะว่าไปตอนนี้ผมก็ซื้ออันนี้มาแล้วผมนะ Wishing Well บ่อน้ำที่จะได้ buff กับผมนะ ทุกท่านก็บอกให้ผมซื้อเหมือนกันก็ขอบคุณที่บอกผมนะ ไอ้นี่มันจะให้ buff ทุกๆ 5 ชั่วโมงผมนะ buff ที่ได้จะเป็น buff ที่เหมือนกับว่าเราจ่ายตังค์ซื้อพวกนี้แต่เราจะได้ฟรีผมนะ แต่ว่าความนานจะน้อยกว่าพวกนี้ ถ้าท่านเปย์ด้วย Robux ท่านจะได้ buff พวกนี้ค่อนข้างที่จะนาน แต่ว่าถ้าเป็น Wishing Well จะได้ค่อนข้างจะ หมดไว แต่มันก็ได้เหมือนกับว่าพวกเปย์อะไรแบบนี้ผมนะ ก็ถือว่าโอเค มางั้นก็เปิดร้านปุ๊บ ดูว่าผมนะ เมื่อผมจัดร้านแบบนี้ meta แบบนี้ลูกค้าจะมาที4คนเห็นไหม4คนแรก โอ้ เวรกรรมเผลอกด buff ไป <laughs> ผมดันเผลอกดบ่อน้ำผมนะ ตอนนี้ผมก็จะได้ buff double money ก็คือ money 2เท่าไปเวลา 10 นาที ถ้าเกิดว่าเปย์ VIP มันจะได้ 15 นาทีอะไรแบบนี้ผมเนี่ย แต่ผมใช้บ่อน้ำไปได้แค่ 10 นาที โอเคถ้างั้นต้องรีบดูดคนเข้าเร็วๆ เห็นไหมคนก็จะเข้ามาทีละ4คน 4 คนผมนะ กักเก็บคนได้มากที่สุดอะไรแบบนี้ และตอนนี้คือผมซื้อ stab ไว้เยอะมากนะ ก็คือเต็ม คือบ่อยผมซื้อเต็มทุกครั้ง พ่อครัวยังซื้อไม่เต็ม แต่พ่อครัวเวล50กันเพียบเลย <laughs> เก็บมาเยอะ เห็นไหมลูกค้าจะเข้าร้านมาทีละ4คน 4 คนทำไมรายได้พุ่งสูงมาผมเนี่ย และส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยากจะอยู่ชั้นหนึ่งเนาะ ขึ้นไปอยู่ชั้นบนๆพอรู้กว่าใช่ไหม เราไปดูลูกค้าบนชั้น4กันแล้วกัน มา เป็นไงบ้างครับที่นี่โอเคใช่ไหมน่าเห็นไหมก็จะนั่งโต๊ะกัน โต๊ะละ4คนพอดีผมนะ เพื่อการได้รายได้สูงสุด แล้วดูว่าผมตั้ง Gumball ไว้ 26 เครื่องเงี้ย เวลาลูกค้ากินเสร็จมันจะซื้อทุกคนไหม คือลงทุนค่อนข้างสูง แต่ว่ามันก็อยู่ตลอดกาลนะผมนะ พอทีหลังท่านเปย์เดี๋ยวท่านก็ได้ทบทุนแล้ว คือก็ต้องซื้อ 26 เครื่องมันก็ค่อนข้างจะเยอะ <laughs> แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปก็คงจะได้รายได้กลับคืนมาได้อยู่ โอเคนะ อันนี้กำลังกินกันอยู่ผมนะ อร่อยไหมครับ ที่นี่เป็นสไตล์ซากุระนะ ทั่วไป ชั้นนี้ยังไม่มีไฟเลย รู้สึกโยงๆ เดี๋ยวผมจะไปที่ร้านค้าซื้อไฟมาประดับหน่อย คือมันไม่มีไฟสักอันเลย <laughs> มันไม่มืดเหรอ นี่ไงผมนะ เวลาลูกค้ากินเสร็จแล้วก็จะไปที่หลังร้านผมนะ ซื้อ Gumball ก่อนกลับบ้านทุกครั้ง ถ้าท่านมี 26 เครื่องลูกค้าจะซื้อแน่ๆครับผมนะ แต่ถ้าเกิดท่านมีไม่ครบลูกค้าบางคนจะไม่ซื้อนะ มันจะเดินกลับเลย แต่ผมตั้งไว้ขนาดนี้ลูกค้าจะเดินไปซื้อนะ กินเสร็จต้องไปซื้อทุกคนนะผมนะ ติ๊ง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 เงินก็เด้งเงินก็เด้งอะไรแบบนี้ มันอาจจะได้ทีละน้อยๆ ท่านอาจจะดูว่ามันได้น้อย แต่ว่าในระยะยาวจะคุ้มอยู่ โอเค ถ้างั้นก็ ผมจะไปที่ร้านค้าหน่อยไปซื้อไฟมาตกแต่ง ชั้น 4 ว่างๆ รู้สึกว่างๆแปลกๆ ชั้นแรกนี่หลังๆเริ่มจะไม่ใครมา <laughs> อ่ะลูกค้ามาเลยจ้ะ เราจะไปซื้อ ไฟชั้น 4 เอาแบบนี้เลย chandelier หรูๆเป็นชั้นที่เน้นความฮารูฮาราผมเนี่ยเอามาสัก9อัน แค่นั้นก็พอมั้ง แค่นั้นก็พอแหละใช้ไฟ chandelier อย่างเดียวพอ กลับมาที่ restaurant เหยียบเหยียบสิเหยียบจะขึ้นชั้น ไปชั้น 4 โอเค อร่อยไหมครับลูกค้านะ กินกันไปกินกันไป เอา chandelier ไป เพื่อความฮารุฮาราในการกินนะผมเนี่ย ชั้นนี้นี่แบบโอ้โหธรรมชาติจริงแต่ละชั้นผมก็พยายามจะให้ธีมมันต่างกันไปผมนะเพื่อความหลากหลาย <laughs> จัดทั้งทีต้องเอาให้สวยๆใช่ไหม ขอบคุณที่ซื้อ gumball ครับผมโอเค ก่อนกลับบ้านก็อย่าลืมซื้อ gumball กันไปคนละอันคนละอันโอเคโอเค ชั้นนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ไปดูชั้นที่2กันบ้าง จริงๆผมชอบรูปแบบห้องแบบนี้มากที่สุดเนี่ย มันแลดู เหมือนอยู่ในของจริงอะไรแบบนี้ไงซื้อ gumball ด้วยซื้อ gumball โอเคโอเค ตอนนี้เลเวลก็29กว่าผมนะ หลักๆเกมนี้พอท่าน สร้างห้องสร้างอะไรเสร็จแล้วท่านอาจจะเปิดเอาไว้เป็นการนั่งฟาร์มอะไรแบบนี้ถ้าผมบอกว่าโอ้ VIP มา VIP มาเห็นไหม อย่างแรกเลย VIP มาแล้วผมนะ VIP อยู่ไหนแน่ไปชั้นไหน VIP ชั้นนี้แหละโอเคผมนะโอเคเฮียสั่งได้เลยครับเฮียนะ เดี๋ยวเราต้องต้อนรับลูกค้า VIP เห็นไหม ช่วงหลังๆนี่ดาราบ้าง VIP บ้างมากันบ่อยขึ้นมาผมนะหลังจากที่ผมซื้ออะไรมาเอ้ยรับออเดอร์โอเค รับออเดอร์ใช่ไหมรีบทำเลยพ่อครัว จัดให้ VIP เร็วๆแล้วตอนนี้มี buff 2เท่าอยู่ผมนะดูซิว่าจะได้ตังค์จาก VIP เท่าไหร่ ยังเหลืออีก5นาทีแล้วพ่อครัวบอยเสร็จแล้วบอยรีบมาเสิร์ฟ VIP สวย Complete Chinese Suit ทำ quest ครบเหรอ อ๋อเสิร์ฟ VIP ได้ครบต่อไปอะไรเสิร์ฟ 2,500 โอเค quest ตอนนี้ก็ทำเสร็จเรื่อยๆครับผมนะ หลังๆก็ไม่ต้องมานั่งดูแล้วเดี๋ยวมันก็ได้เอง <laughs> เวลาผ่านไป กินเลยครับ VIP ครับอร่อยไหมครับ VIP ยิง VIP น่าจะไปชั้น2ไม่ใช่ชั้น4นะมันจะหรูกว่านี้ VIP เนี่ยมากินชั้นแรกเลยอ่ะก็โอเค <laughs> ตอนรับ VIP นิดนึงกินอันนี้น่าจะเป็นของที่หรูที่สุดในร้านใช่ไหมเนี่ยVIP ชอบสั่งของหรูถึงในร้านผมนะก็คือเค้กม่วงนี้150คูณ2บวก VIP จะได้จานเท่าไหร่จานถึงพันป่ะ <laughs> 3,000เนี่ย VIP กินทีแม่ง 3,000 สวยงามมาก thank you VIP โอกาสหน้าเจอใหม่ครับผม โอ้ตังครบ 30,000 แล้วเดี๋ยวไปซื้อเพชรต่อผมเนี่ย ช่วงหลังๆนี้ผมก็ไม่ค่อยต้องซื้ออะไรมากแล้วก็นั่งฟาร์มตังแล้วก็ซื้อเพชรนี้เมื่อถึงครบแล้วก็มาซื้ออะไรผมเนี่ย เพิ่มโอกาสการได้ดาราให้มากขึ้นเรื่อยๆซื้อเสร็จแล้วก็เอาไปไว้ชั้น3ถ้าอยากให้มาบ่อยท่านก็ต้องซื้อมากขึ้นเรื่อยๆผมเนี่ยเชื่อผมท่านผมพิสูจน์มาแล้วมีรอบหนึ่งตอนที่ผมเล่นออฟไลน์ผมบอกไปมันมา 2-3 ครั้งติดกันลูกค้านี่เต็มร้านเลยตอนนั้นนี่อย่างรวยผมเนี่ยถ้าใครไม่รู้ดารามาทำให้ลูกค้าเต็มร้าน ไม่ทำให้เราเก็บเงินได้รวยขึ้นแต่พวกพนักงานทำงานหนักขึ้นบางทีเสิร์ฟไม่ทันก็มี <laughs> ถ้ามาเต็มร้านทีบางทีเสิร์ฟไม่ทัน อย่าใจมาเซเห็นไหมมาที4คน4คนนะผมเนี่ย มาทีนี่คือก็เนี่ยเห็นไหมที4คน แนะนำครับผมนะเวลาทำร้าน ตอนแรกผมว่าจะจัดยังไงก็ได้ตามใจฉันแต่สุดท้ายแล้วลูกค้าเข้าที4คนมันอุ่นใจกว่ามันได้ตังค์เยอะกว่าเยอะเลยเว้ย ผมก็เลยต้องเปลี่ยนแปลงร้านเห็นไหมกลายเป็นร้านที่ต้อง4คนเท่านั้นที่เข้ามา เพื่อการได้เงินสูงสุด นะ เข้ามาเรื่อยๆ ตอนนี้มี quest VIP 20 คนเนี่ยจะยากไปหน่อย กุ๊ก16 คนผมอาจจะทำได้แต่ว่ารู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องซื้อกุ๊กมาตั้ง16 คน และตอนนี้ผมซื้อไม่ครบด้วยมันต้องการ16ผมมี11ซื้อได้แค่4ยังไม่ครบเลย รอเวล30ก่อน แต่ซื้อมาก็เปลืองกุ๊กไม่ต้องซื้อเยอะขนาดนั้นหรอก พวกกุ๊กเวล50อะไรเนี่ยแม่งเก่งทั้งนั้นแหละท่าน <laughs> พอกุ๊กเราเวล50บอยเวล50อะไรแล้วมันก็เก่งชิบหายไวปวดแล้ว ไม่จำเป็นต้องมีจำนวนเยอะขนาดนั้นก็ได้ แต่บอยนี่ผมยังไงก็อยากให้ครบเพราะว่ามันมีหน้าที่หลายอย่าง ตามเช็คบิล รับลูกค้า รับจานไปส่งรับอาหารมาเสิร์ฟ มันทำหลายอย่างแล้วผมเลยจะได้ครบทุกคนทุกครั้ง พอเมื่อร้านขยายไปอะไรก็ ป้องกันการทำงานไม่ทันอะไรอย่างนี้ แต่บางครั้งผมก็มายืนหน้าที่หลักของผมก็มายืนรับลูกค้าหน้าร้านครับผมนะบางทีบ่อยมันยุ่งอยู่ในร้าน ผมก็มายืนรับลูกค้าให้บ่อยทำงานข้างใน บ่อยมาทำงานข้างในกันไป เพราะว่าบ่อยบางทีก็มารับลูกค้าเดี๋ยวผมรับลูกค้าให้ ทำงานไปบ่อยดีมาก นี่ไงเห็นไหมลูกค้ามาแล้วครับผมนะลูกค้าดาราเห็นเปล่าหลายท่านบอกไม่เกี่ยวเป็นไงท่านนี่ผมแคสมากี่นาทีไม่ถึง10นาทีมาแล้วคนหนึ่งท่านโอเคป่ะนี่ เฮ้ยดารามาผมต้อง รีบไปรับลูกค้าลูกค้าจะมารัว Come on เย่ทีนี้ลูกค้าจะเต็มร้านครับผมนะเห็นไหม แล้วบางคนยังไม่รู้ครับผมนะว่ามันเกี่ยวผมก็เลยจะมาทำคลิปบอกให้ชัดเจนว่าทุกท่านเห็นกับตาแล้วใช่ไหมผมเปิดคลิปมายังไม่เท่าไหร่มันมาแล้วดาราผมนะมาอีกคนแล้วเห็นไหมนี่กูไม่ได้โม้เห็นไหม 2-3 คนติดต่อกันแล้วจะหาว่ากูโม้เป็นไงงงงเชื่อหรือยังซื้อซะนะท่านไอ้ตู้เพชรนั่นน่ะ ตอนแรกผมบอกไปมา 2-3 คนทุกท่านไม่เชื่อเป็นยังไงล่ะ กูแคสให้เห็นเลยครับผมนะแม่งมาจริง <laughs> เป็นหลักฐานครับผมนะเชื่อผมยัง ลูกค้าส่วนใหญ่น่าจะไปชั้น2ชั้น3ผมอยากจะไปดูนะว่าลูกค้าเต็มเท่าไหร่บ้าง แต่แม่งผมต้องรับลูกค้าเพราะลูกค้าจะมาเร็วอะ อยากจะขึ้นไปดูว่ามันเยอะแค่ไหน ขึ้นไปดูหน่อยไหมขึ้นไปดูดีกว่าอยากดูอ่ะเฮ้ยไว้มารับลูกค้าแทนหน่อยแป๊บนึง ชั้น2นี่เป็นไง โอ้ยคลึกคลื้นผมนะร้านค้าคลึกคลื้นมากชั้นนี้มีดาราอยู่ตรงมุมหน้าต่างคนหนึ่งโอเค ชั้น4ว่าไงชั้น4โอ้ยมันก็ไม่เต็มขนาดนั้นหรอก <laughs> ไม่ได้เต็มทุกที่นั่งขนาดนั้นแต่ก็เยอะ แต่ถ้ามาเรื่อยๆรัวๆแบบนี้คือแบบ สักแป๊บก็น่าจะเต็มร้านแล้ว ดังนั้นผมเลยชอบมายืนหน้าร้านเพื่อให้ลูกค้าเข้าร้านเร็วที่สุดนะผมนะเห็นไหมชั้น1เริ่มเต็มแล้ว ชั้น2ชั้น4นะเต็มในไม่ช้า ขอบคุณนะผมนะดาราที่มานะครับขอบคุณนะผมนะ ดารานี่เป็นเขาเรียกอะไรพระเอกหนังมาเฟียเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ <laughs> แต่งชุดแบบนี้2คนติดติดกัน บางคนนี่อยู่ทั้งวันยังไม่ได้สักคนเลยนะดาราผมได้2คนติดกันภายในเวลาเกือบ10กว่านาทีใช่ไหม และผมจะได้รัวกว่านี้ถ้าเกิดว่าผมซื้อไอ้นั่นมากขึ้น ดังนั้นแนะนำเลยผมนะเมตาตู้เพชร มันแพงแหละ แต่ถ้าเกิดท่านซื้อมาผลตอบรับแบบว่าตอบแทนอะไรท่านนี่คือจะสุดยอดมาก ทำเลยท่านทำกันแนะนำให้ทำดูลูกค้าเต็มร้านเลยเค <laughs> ออกกันมาแบบโอ้โห คือสงสารพนักงานมาก ไปได้ยังไงรับลูกค้าไปได้ยังไงขอบคุณเซเลบริตี้ผมนะโอเคตอนนี้ดารา2คนออกจากร้านแล้วผมจะไปเช็คร้านหน่อย ทำงานทันกันได้ยังไงวะ <laughs> ชั้น2นี่ก็โอเคนะแล้วก็อย่างผมบอกไปผมนะเมื่อลูกค้าเยอะคนก็ซื้อกัมบอเยอะรายได้ผมก็จะพุ่ง มันต่อๆกันไป ลูกค้ามันมาแล้วก็ไปไวเว้ยผมอยากจะดูตอนลูกค้าเต็มชิปไม่เสียดายไม่ได้ดู ข้อเสียของการยืนรับหน้าร้านคือไม่ได้เห็นตอนลูกค้าเยอะๆ แย่จุง อย่าใช้มาแชน แล้วก็เมื่อกี้ผมได้ buff ใช่ไหม buff เพิ่มตังเข้าไปอีกตอนนี้ตังก็กลายเป็น 30,000นะผมนะกลับมา 30,000แล้วตอนแรกจะหมดใช่ไหมตอนนี้ตังกลับมาเป็น 30,000แล้วผมนะ โอเคงั้นวันนี้พักไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะผมนะนั่นคือคลิปความคืบหน้าของภัตตาคารของผมแล้วก็เทคนิคต่างๆที่ผมไปเจอมาก็ได้มาบอกทุกท่านถ้าใครสนใจก็นำไปใช้ได้ผมนะแต่ถ้าเกิดใครมีเทคนิคเพิ่มเติมอะไรก็บอกผมในกับคอมเมนต์ด้านล่างได้แล้วกันนะผมก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องหรอกผมก็รู้เท่าที่รู้นั่นแหละ <laughs> นะใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์แชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจผมสร้างสรรค์ผลงานให้ใครอยากดูผมเล่น part ต่อไปไวๆก็ลืมกดไลค์กันเยอะสวัสดีก็ขอลาไปก่อน goodbye and good night.